โอเค สวัสดีครับคนดู วันนี้ผมก็จะมาเล่นกับคนในแคนนะครับ แล้วก็แต่งตัวประหลาดด้วยนะครับ มาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่า ก็คือว่าจะมา เล่น AW เหมือนเดิมนะครับ มาดูกันว่าฝีมือจะเป็นยังไง เนื่องจากไม่ได้จับ AW มาก็ ตั้งหลายวันแล้วนะครับ โดดแรกเราก็จะโดดลงโรงงานเลยนะครับ น่าจะ อันเนี้ยน่าจะ ไม่เดือดเท่าไหร่ เพราะว่าถ้ามันเดือดเกินก็ไม่ไหวครับ เพราะว่า skill เราก็ ไม่มี skill เอาตัวรอดเลยนะครับ มีแต่ skill ยิงแรงอย่างเดียวเลยนะ แล้วก็เปิดสุดด้วย เอาลงมาก็ได้ปืน หนึ่งกระบอกนะครับ โอเคครับ M4A1 ก็อยู่ในหลังเราแล้วนะครับ ก็เห็นตัวมันลงมานะครับ อยู่กับเพื่อนนะครับ เราก็จะไปสอยตูดมันเลยนะครับ เพื่อนเราไหวหรือเปล่า น่าจะไม่ไหว น่าจะไม่เห็นด้วย อ๋อ นั่นไง มันยืนนิ่งอยู่ตรงนั้น มันต้องโดนนะครับ เอาไปใกล้ๆก่อน แล้วก็ค่อยยิงมันนะครับ เอากระเป๋าก่อนนะครับ เรียบร้อยครับทุกคนล่วง โดน M4A8 อุ๊ย M4A1 เรียบร้อยนะครับ โอเคครับ เราก็จะตามล่าเพื่อนมันเลยนะครับ น่าจะอยู่เมืองข้างหน้าหรือเปล่า เพราะว่ามันมีตัวนี้ลงมาตรงนี้ใช่ปะ เราก็จะเปิดโดรนไปเลยนะครับ มาดูกันว่าเพื่อนมันจะมาเอาเราหรือเราจะไปเอาเพื่อนมัน อันดับแรกเราก็มาเปิดกล่องตรงนี้ก่อนนะ นี่ไงเก็บเสียงครับทุกคน โอ้โห ลูกซองด้วยอะแฮมอย่างนี้ก็สวยครับ แล้วก็ลองเปิดจุดดู เฮ้ย มันมา เห็นแล้วมันอยู่ในโดรน ยังไงยังไงยังไงนี่หินนี่หินนี่หิน ใจเย็นเพื่อนใจเย็นป้องป้องป้องเรียบร้อยครับหัวแตกให้ตายเถอะว่าพี่โง่โคตรโหดโคตรอันตราย เหมือนจะเห็น2ตัวนะเมื่อกี้เนี่ย ก็ตามเอาเพื่อนมันเลยนะ
Double kill.
เราจะไม่ปล่อยให้มันรอดนะครับทุกคน ถ้ามันรอดมาแล้วเพื่อนมันจะเกิดมาเอาเรานะ โอเค เอาเป็นว่าตามตูด เอามันไปไหนแล้ววะ ยังไม่เจอเลย อ๋อนี่ไง เห็นแล้ว จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน
พื้นที่ปลอดภัยไม่พบศัตรู
เฮ้ย มันจะหนี มันจะหนี เรียบร้อย นี่ ไม่ตายวะ เจาะเลยจังหวะเนี้ย ไอวอลมันเยอะจังวะ เอา โอ้โห ดูดิ ไอวอลมันเอามาจากไหนวะเยอะแยะ
ขอของหน่อย
ดันเลยจังหวะเนี้ย มาดิ เอาระเบิดไปกิน ป้ง โดนไป14 แล้วก็ลูดเรียบร้อยครับทุกคน ล่วง เหลืออีกตัวหนึ่ง
Triple kill.
ตัวสุดท้าย น่าจะหนีนะครับทุกคน แล้วก็ซองใหม่นะครับ เล่นไม่เป็นหรอกแต่อยากเล่น ขอจับหน่อยละกัน ตอนแรกว่าจะมาจับ AW แต่ว่ายังไม่เจอ
ขอของหน่อย
AW นะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้ AW มาแล้วนะครับ 1 กระบอกกับอะไรเนี่ย กับ SVDY นะครับ เจอตัวครับทุกคน มันอยู่ในกล่อง เดี๋ยวจะให้เพื่อนเราไปยิงก่อนนะครับ แล้วผมก็เล็งอยู่ตรงเนี้ย ไม่โดนครับ แต่ว่ามันยิงผมโดนว่ะ มันเล่นมุมบั๊กว่ะ ให้ตายเถอะบ๊อบบี้นีโม ออกมาดิ ออกมาดิ ไม่โดน นี่ไง คนสุดท้ายโดน SVDY ล่วง
Quadra kill.
นี่ไงนี่ทำอะไร ทำอะไร ทำอะไร เอ้า เพื่อนยิงดาวแล้วนี่ ก็นึกว่ามันนอนอยู่ ที่ไหนได้เพื่อนยิง เฮ้ย เหลือเพื่อนมันวะ อยู่ไหนวะ เล่นมุมบั๊กอีกไอตัวนั้น พันยงพันยาก่อนครับทุกคน เดี๋ยวตายนะเนี่ย ปืนมันแรงนะเว้ย ออกมา ออกมา ออกมายิง ไม่โดน AW ไม่โดนเลยครับ ทำไมฝีมือผมกากจังวะ โห ปกติผมเล่น AW มันจะยิงโดนนะครับทุกคน นี่ยิงไม่โดนเลยอ่ะ ไม่ได้จับมาตั้งนาน โอ้โห ให้ตายเถอะบ๊อบบี้นีโม ไปไหนนี่ไงโดนแล้ว โดนแล้ว เม็ดที่สองไม่โดนครับทุกคน นี่ไงเรียบร้อย ผลสุดท้ายตายเพราะ SVDY ฮ่า ผมว่า ถ้าจะเล่นสไนน่าจะไม่รุ่งนะครับทุกคน
Dominating.
น่าจะได้เปลี่ยนปืนนะครับทุกคน ให้ตายเถอะบ๊อบบี้นีโม และตอนนี้เพื่อนผมเจอตัวครับ น่าจะ ไม่ไหวมัน นี่ไงร่วงแล้ว โอ้โห เพื่อนผมร่วง ผมต้องวิ่งเข้าตู้ก่อนนะครับ โอเคเนี่ยงั้นผมวิ่งเข้าตู้ก่อนเลย ชุบเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยไปเอามัน โอเค ชุบเรียบร้อย แล้วผมจะไปเอามันนะ มันน่าจะอยู่คลังแสงหรือเปล่า อยู่คลังแสงนั่นแหละ มันยึดคลังแสงอยู่ตอนนี้ โอเคครับ เรามุ่งหน้าไปคลังแสงกันเลย โอเคครับ ตอนนี้ก็มาถึงคลังแสงแล้วนะ แต่ว่าเพื่อนเราน่าจะเก็บไปหมด หรือเปล่าวะ หรือยังวะ น่าจะหมดแล้วล่ะ เพราะว่าตีนไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ยิงอันนี้ทิ้งเลยนะ ยิงโดนนะ เพราะว่ามันจะเห็นจุดเรา นี่ยิงทิ้ง เหมือนจะมีตัวมานะเนี่ย
ขอของหน่อย
โป้ง โดนไป ดาวหนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สองไม่ดาว โอ้โห เสียดายจัดเลย เอ้า มาจากไหนอีก แม่งเยอะ ซุบกันได้เฉย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อ๋อ ยิงดาวแล้วเมื่อกี้เนี่ยชุบกันได้เฉย อ๋อ เรียบร้อยเพื่อนเราร่วง เยอะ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  โอเคครับ ผมจะถอยก่อนนะ ผมจะให้เพื่อนเราจัดการเองเลยนะ
ขอบคุณนะ
เพราะว่าผมน่าจะไม่ไหว เพราะว่าผมไม่มีปืนชาร์จเลย ผมมีแต่ปืนยิงไกลเลยครับเนี่ย
ขอของหน่อย
เพื่อนเราน่าจะไหวหรือเปล่าวะ เอาเลยนะครับเพื่อน เดี๋ยวจะอ้อมเข้าหลังให้ เฮ้ย นี่ไง ไม่โดนได้ไง ฮะ มันยืนนิ่งยิงไม่โดน เอ้ย ตีใหม่มาอีก โอ้โห เยอะ เอ้า ยังไม่โดนอีกเหรอ โอ้โห ไม่ดาว โอ้โห เพื่อนเราก็ร่วงหมด จะตายครับทุกคน ให้ตายเถอะ และเหลือแค่ผมคนเดียวมันจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย ให้ดี ทำยังไงดีทุกคน ฝากกดลงกดไลค์ด้วยนะ กด subscribe ด้วย เข้าใจไหม เดี๋ยวจะเอาที่หนึ่งมาให้เพื่อน เฮ้ย แต่จังหวะนี้อ่ะผมต้องวิ่งเข้าวงก่อน วงก็แดก คนก็เยอะ มันต้องเข้าวงว่ะไอ้ตี้นี้อ่ะ ผมจะดักนะครับทุกคน มา อยู่ไหน วิ่งเข้ามาดิ นี่ไง นี่ไง มาแล้ว
Team Wipeout.
มาแล้ว นี่ไงหมดตี้ เฮ้ย ไอ้นั่นจะไปไหน นั่นจะไปไหน ไอ้นั่นจะไปไหน เรียบร้อย เดี๋ยวชุบเพื่อนเหรอ
Rampage.
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ดาวไหม ดาว เรียบร้อย เฮ้ย เหลืออีกตัวนึง นี่ไง ดาวไปอีก
Killing spree.
เฮ้ย มาว่ะ ตายเถอะ ซ้ำเลย ซ้ำเลย นี่ไง
Killing spree.
เดี๋ยวมันชุบกัน อ้อมเข้าวงก่อนนะครับ คือมันไม่ไหว เฮ้ย ไอ้นี่ทำอะไร ไอ้นี่ทำอะไร ทำอะไร นั่งทำอะไรอยู่ตรงนั้น เรียบร้อยครับ ล่วงไป เอาเป็นว่าผมจะไปชุบเพื่อนนะ เพราะว่ามันไม่ไหวอะ ผมคนเดียวไม่ไหว
Killing spree.
วงก็เล็ก ของก็ไม่มี มีแต่ AW กับปืนอะไรเนี่ย มีปืนชาร์จไม่มีครับ แต่ว่ามันเต็มบ้านเลยครับ ผมจะเข้าไปได้ไหมเนี่ย โอ้ น่าจะไม่ได้นะครับทุกคนดูดิ เต็มบ้านเลย เอ้ย ไอ้นั่นมาจากไหน ไอ้นั่นร่วงลงมาจากฟ้าเหรอ นี่ไง เรียบร้อย ได้คิวฟรี นี่ไง
Killing spree.
ได้คิวฟรี โอเค ผมว่าจะ อุ๊ย ตอนแรกผมว่าจะเข้าไปชุบแล้ว แต่ว่ามันมีตัวข้างหน้า แล้วผมก็จะอ้อมมาตรงนี้นะครับ เอ้ย มีอีก แบบนี้ไม่ไหวครับทุกคน แบบนี้ไม่ไหวจริงๆ ผมแพ้ระยะใกล้ครับ เฮ้ย มาดิ มาดิ โอ้โห ทุกคน โอเคครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับทุกคน คือเอาที่1ให้เพื่อนไม่ได้ครับ ได้ที่4นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย